จนขนาดที่ว่ายายเนี่ยไปขอข้าวในร้านอาหารที่เขากินเหลือนะคะ และเศษอาหารที่ว่านี่มันจะต้องเอาไปให้หมูกินนึกออกไหม ยายก็เอาลูกชิ้นเอาหมู เนื้อหมู เนื้อวัวที่อยู่ในอาหารตรงนั้นเนี่ยก็เอามาล้างเสียบไม้อะค่ะแล้วเอามาย่างแล้วก็เอามาให้หลานกินเรายังจำได้ว่าเอ๊ะทำไมลูกชิ้นที่ยายซื้อมาให้มันเปรี้ยวจังแต่จริงๆไม่ใช่นะมันจะบูดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เอามาให้เรากิน เวลาฝนตกเวลาเรานอนเนี่ยบ้านมันก็จะรั่วก็ต้องเถิบหนีนะรั่วมุมนี้ก็มานอนมุมนี้รั่วมุมนี้ก็มานอนมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย รองเท้า Nike Air เคยได้ยินไหมคะรุ่น Nike Air ของพี่ก็เป็นบาจาแอร์เพราะว่ามันขาดทั้งด้านหน้าด้านหลังรับลมได้360องศาพี่ไม่เคยมีรองเท้าใหม่ใส่ไปโรงเรียนไม่เคยมีชุดนักเรียนใหม่ชุดนักเรียนที่พี่ใส่เป็นชุดนักเรียนที่ได้มาจากพี่สาวก็จะเป็นเสื้อเก่ากระโปรงเก่ารองเท้าเก่า เราไม่มีโอกาสที่จะได้ของใหม่ๆเสาร์อาทิตย์เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยสมมุติว่ามีไอติมหรือว่ามีของเล่นมาขายเนี่ยยายก็ต้องอุ้มไปหลังบ้านเราก็จะร้องจะกินยายก็ไม่มีตังค์เราไม่มีแม้แต่บางวันไม่มีข้าวจะกินด้วยซ้ำยายต้องทำยังไงรู้ไหมคะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวสวยนี่มาต้มใส่นมข้นแล้วก็ให้กิน อาหารมื้อที่แย่ที่สุดคือไข่ต้ม1ใบ ต้องกิน3คนนะ ผ่าครึ่งเราต้องเหยาะแม็กกี้เราต้องกินกับข้าวอะแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วมันก็ต้องทนหิวเวลามาเรียนอะคือท้องมันหิวอะนอกจากไข่ต้มแล้วเคยกินปลาทู1ตัว3คน อย่าไปสนใจกับคำพูดของใคร อย่าน้อยใจในโชคชะตา เราไม่สามารถเลือกเกิดได้นะคะ เอาเวลาที่เราจะเสียใจกับสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ มาทุ่มเทกับเรื่องที่เราแก้ไขได้แล้วก็อนาคตเราดีกว่าทำอย่างเดียวแล้วก็ลุกขึ้นสู้แล้ววันหนึ่งมันเป็นของเรา